ในกล่องเนี่ย
หาอยู่
นี่ไงมาแล้วขวาวิ่งมาขวาวิ่งมา
ได้แล้วตาม
ตัว
ตายครับ
อ้าวตายเฉย
พอด้วย เอาหอชนแม่งเลยข้างหน้าหนึ่งตัวครับหัวมุมเลย นี่นี่อยู่นี่ ไอ้มันปีนปีนปีน เอาเข้ายังเนี่ยยังเหรอ
กำลังมา
โอ้โห ตายเลย
ตายตายตาย
เอามันมันมันแลกกับคุณเดมบอกคุณเดมว่าตายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่คุณเอ็ม
หรือว่าไง
มันนอนรอมันนอน
ตายก่อนแล้ว คุณเอ็มนวดนวดมันจะตายแล้ว
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตัวยิงผมวะ
ตายตัวนึง
บ้านเลยแหละคุณต้องมาบ้านนี้ก่อนแล้ว
เฮ้ยมันกลับมาเอาของเว้ย ตายปะ
โอ้ยเมย์ไอเมย์โหดตายตายตายเมย์โหดว่ะ เก็บเอาเก็บเอาเลย
ปืนไรเฟิลกากจังวะ
เฮ้ยรถเข้าชาร์จบ้านเราเว้ย
รถมารถมา
ออกซ้ายว่ะไปไหนวะน่ะ
จอดด้วย จอดด้วย จอดจอดจอด จอดแล้วจอดแล้วฮัลโหล รถจอดแล้วนะ
ครับผม เห็นแล้วแล้วอยู่ตรงตรงนี้ตรงนี้มีมีวิ่งตรงนี้ด้วยเหรอ ไหนวะ
ลงเนินไปแล้วลงเนินไปแล้วบอท
ใต้บ้านนะใต้บ้านนะ ดาว ตรงนี้วิ่ง
หน้าใส่กันใหญ่เลย
ลงมา
เมย์จะล่วงว่ะ อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
เมย์ล่วงแล้วเด็ก
เฮ้ยหน้าผมหน้าผมโอ้ แอบหัวมุมเลย เห็นละ ขวาหนึ่ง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  เห็นละ ดาว
โอ้ยปืนก็ตายเลย
ตรงนี้ตรงนี้
ตายเฮ้ยตายปะวะ
ไม่ตายไม่ตายจริงๆก็หลายใบละ มันมีก่อนให้ผมวะไหนวะ ตามพองนี่ไปอะ
ทองสุเอต ทิพหายแล้ว
ขึ้นไปช็อปหน่อยก็ได้ โอเค
เอาไงไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไปข้างหน้าวิ่งข้างหน้าวิ่ง ไป อ่า
เอาไอ้
เขาเขาธงว่าเอาธงว่า
มีฮอมีฮอ
เอาไก่แรกเอาไก่แรกไปเกียร์
ไปขวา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 
มันไม่ใช่มัน เขาเรียกว่ามันทางมันไม่พอ
กอกส้ม
ไปเลยครับ ไปเลยไม่ต้องรอ
แต่เมย์เมย์ยังไม่มานะเมย์ยังไม่ขึ้นนะ
ให้เขาตามไปเขาช้า
เฮ้ยมีคนยิง
มีเหรอ
เฮ้ย snipe snipe ไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ผมลงแล้วผมลงแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
snipe อยู่ snipe อยู่นี่นี่
เห็นแล้วรับทราบรับทราบรับทราบ
ลาอยู่ไหนอะ
นี่อะ mark ฟ้าเนี่ย
ฟ้าเหรอ ก่อแตกอยู่ก่อแตกอยู่
ให้คุณอยู่ไหนอ๋อคุณไปเออเอาเอาธงนี่แหละโอเค
ตายมา มาฟ้าตายมาฟ้าตาย
สไนน็อกเหรอ อยู่ข้างบนสไนยังเหลืออยู่
อ้าวยังอยู่เหรอ
ใช่ ให้คุณซื้อ ยู วี กันด้วยนะ
คือแล้วคือแล้ว
โอเค
ผมผมมีแอร์ไซส์อ่ะผมเลยไม่ได้ซื้อ
มีสไนอยู่มีสไนอยู่
เต้เอาตังค์มาดิ เดี๋ยวทิ้งแล้ว อืมบวกยับเลยนะตุบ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 เบาเสียงเบาเสียงแม่งก่อน
หัว
หัวโดน
ผมผม
มีตรงนี้มีตรงนี้ตีหนึ่ง
ไหนวะ ไปแล้ว
เอ่อริมริมลุกแลนอะ
ดาว
สวยครับ
ดาว
มีเห็นมีใต้ทางด่วนอะแต่ซ้าย
มาแล้ว
นี่หนึ่งนี่หนึ่ง นี่หนึ่งโอ้น่าสนุกกว่าตรงนี้
นี่นี่นี่วิ่งบนทางด่วนวิ่งบนทางด่วน บนทางด่วน
ทางด่วนคือ
นี่ตัวหนึ่ง
ไหนวะ
ตัวซ้ายมืออะ
ผมมีกล่องกระสุนนะแล้วก็กล่องเกาะไม่มี มีคัตเตอร์หนึ่ง
ทีหนึ่ง
ยู วี หนึ่งแอร์ไตหนึ่งโอเค
คัตเตอร์สองเลยแหละอ๋อไม่ใช่ นับไม่นับไม่นับ
ตรงนี้วิ่งหนึ่งตรงนี้วิ่งหนึ่ง
วง
โอ้ไม่ได้ว่ะ
ทางด่วนทางด่วน
ทางด่วนคือ ตรงไหนวะทางด่วน
ซ้ายมืออะคุณเอ็มทางพอร์ตอะ อ่าไปทางพอร์ตมันจะมีขึ้นทางขึ้นเนินอะ
วงไล่มาแล้วว่ะเราต้องไปทางไหนซ้ายหรือขวาดีฮะ
ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวผมเปิด ยู วี ก่อน เอาไปไหนซ้ายหรือขวา
เล่นเนี้ยเล่นเนี้ย
หน้าหน้า
เล่นเนี้ยอยู่ในวงอยู่ อ๋อเราเล่นเราเล่นจองเดินได้นะแต่ว่าต้องแบ่งอ๋อโอเคเข้าใจคำถามหมดแล้วเคลียร์ขวาก่อนเลย เคลียร์ขวาก่อนเลย อยู่ด้านล่าง ข้างหน้าหนึ่ง ตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่ง
หมดแล้วนะ ยู วี ไม่มีแล้วนะมีแต่ โอ้ยเมาส์มันก็จึ๊ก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  sensitive เสีย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูวงอีกแป๊บนึง
อืม
นู่นนู่นโดดนู่นนู่น
เหลือยี่สิบ
ในบ้านในบ้าน ในบ้านชั้นสอง ฝั่งเราแม่งไม่เห็นเนินเลยวะเล่นเนินไหนวะ mark เหลืองผมเคลียร์ mark เหลืองออกก่อนโอเค อ๋อวงมันไอ้นี่นี่หว่าขอบวงเรามัน
เราใกล้ลงมาใกล้
นี่ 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 เอาละเดี๋ยวรู้วงละ
ซ้าย
ถ้าเราเล่นเล่นจองเนินนี้ได้ปะวะ
ผมมาทางนี้แล้วเนี่ย
คุณคุณเล็งข้างหลังฝั่งขวาให้ด้วยนะ หน้าคุณอะทางขึ้นที่มันจะขึ้นมาหาผมได้อะ
ใช่ อย่างงี้ไปแล้วก็
สายวิ่งสายวิ่งหนึ่ง อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งนี่แถวนี้
จะดูจะดู
มี snipe มี snipe มี snipe
ดูอะไรอะไร
โอเครับทราบ
ร่วง
snipe ไปไหนร่วงแล้วเหรอ
อยู่ใต้เนินอยู่ใต้เนิน
นี่ไงยังไม่ร่วงเนี่ย ตาย snipe ตาย
เหลือเก้าตัว
เคลียร์ซ้ายซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ เดี๋ยวผมดู location อื่นนะปึ๊บปึ๊บไอ้บ้านบ้านนี้บ้านนี้ชั้นสองไหนวะนี่นี่ ชั้นสองครับตัวสีฟ้า ที่นี่ละ
มันต้องออกมันต้องออกบีบแล้ววงบีบแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งวาร์ป
ขวาเข้าหลังหลังเขียวเข้าหลังเขียวเข้า
เดี๋ยวตาย
ไอ้ชาโดว์ลงล่างมาแล้ว ตรงนี้วิ่งตรงนี้วิ่ง
ดักให้อยู่
ตรงนี้ คุณจะดูขวาไว้นะดูขวาไว้นะ
ขวามันถ้ามันมามันต้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขวาขวาคุณอะมาแล้วมาแล้ว
วิ่งออกออกนอกวง
ไหนวะ นี่นี่
ตายตายสอง
เห็นตำแหน่งตรงไหนบ้างอะ
เหลือห้าเหลือสองตัว
สองตัวเหรอตรงไหนแถวๆนี้ใช่ไหมผมลงแอร์แล้วถอยมาถอยก่อนคุมระยะไว้คุมระยะไว้
ข้างบนนั่นแหละ
ซ้ายวิ่งหนึ่ง
เหลือข้างล่างข้างล่าง ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอยู่ใน minimap ละ ผมมี นี่นี่
ได้ป่ะโอเคสวย
ได้
ได้ได้
ชาโดอีกแล้ว
ไอ้ฟ้านี่มันล่อมาตลอด
ใครนะ
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าเนี่ยมันวิ่งหนีมาตั้งแต่บ้านนั้นที่กูเดมบอกอ่ะ
อืม
เออ
โอ้ยเขียวเลยไม่ได้กลับบ้านเลยทางสาร
ไปกลับอยู่นี่ไง
อืม
อ๋อ
เกิดเพื่อนรอดปุ๊บเกิดเลย
อืม
นี่